ก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจเลยนะครับ พี่เสียจื้อขอเวลาให้ผมอีกหน่อยสิครับ ผมมีแล้วผมจะคืนแน่ จะพูดก็พูดนะ ช่วงนี้ฉันเองก็ลำบากไม่แพ้กัน เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดี ฉันเองก็เป็นลูกหนี้คนอื่นอยู่เหมือนกัน แกเองก็ยังมีบ้านหลังนี้อยู่ไม่ใช่หรือไง ถึงสภาพมันจะเหมือนรังแมลงสาบก็เถอะ แต่ก็ยังพอเปลี่ยนเป็นเงินได้อยู่บ้าง เอาเป็นใช้บ้านล้างหนี้ก็แล้วกัน มันจะมากเกินไปแล้วนะ พื้นที่นาของครอบครัวฉัน แกก็เอาไปหมดแล้ว ยังจะต้องการอะไรอีก จะคุยกับฉันน่ะ ก็ให้มันมีมารยาทหน่อย พ่อแม่ของแกยังรอใช้เงินอยู่ที่โรงพยาบาลนะ ยิ่งแกขายราคาถูก มันก็ยิ่งขายออกง่าย ซุนเสี่ยงจื้อ มารังแกเสี่ยวถังอีกแล้ว ยังไม่ถึงเวลาเลยไม่ใช่หรือไง พี่เจียวเจียว เจียวเจียว คนสวยจิตใจดีแบบพี่เจียวเจียว ทำไมถึงยอมเป็นแฟนกับคนเหี้ยๆแบบเสี่ยวจือได้นะ เฮ้อ อีกไม่นานพวกเขาก็คงแต่งงานกันแน่ เหมือนดอกไม้งามที่ปักอยู่บนกองขี้ ก็ได้ ในเมื่อแฟนฉันออกปากมาแบบนี้ ฉันจะให้เวลาแกอีก1 อาทิตย์ ไปซะ แต่นี่มันบ้านของฉันนะ ไอ้ชั่ว ไอ้ชั่ว แกด่าใครวะ ผมด่าตัวเองครับ ทั้งจน ทั้งโง่ ชั่วจริงๆเลย แฮ่แฮ่ ฮึ รู้ตัวก็ดี ไปกันเถอะเจียวเจียว เสี่ยวถัง ผมชื่อเสี่ยวถัง เป็นชาวบ้านธรรมดา โธ่เว้ย ถ้าจะพูดถึงอะไรที่พิเศษพิเศษหน่อย ก็คงจะเป็น จนแบบต้องร้องขอชีวิต โปรตีน ไม่เคยกินอิ่ม ไม่เคยนอนหลับ มีความสุข ข้างนอกฝนตกหนัก ซึมเข้ามานิดหน่อย คิดซะว่าได้อาบน้ำก็แล้วกัน เรื่องแฟนยิ่งไม่ต้องพูดถึง จะให้ไปเป็นแฟนนายงั้นหรอ นายคิดว่าตัวเองเป็นใคร ไอ้ยาจก ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าขืนยังเป็นแบบนี้ แม้แต่บ้านเราก็ไม่เหลือ นี่มัน QR Code ลองสแกนดูหน่อยดีกว่า นี่มัน เทพเจ้าแห่งความร่ำรวยเป็นเพื่อนกับคุณแล้ว เทพเจ้าแห่งเงินตราเป็นเพื่อนกับคุณแล้ว เทพเจ้าแห่งความรักเป็นเพื่อนกับคุณแล้ว โทรศัพท์ของเรากลายเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดงั้นเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่แชทเพื่อนเทพ ระบบได้ทำการเชื่อมต่อโทรศัพท์ของท่านเข้าสู่โลกเซียนแล้ว ท่านสามารถติดต่อสื่อสารกับเทพได้อย่างอิสระ ขอให้มีความสุขกับการใช้งาน ยกเลิกรับข่าวสาร กด P แอปต้มตุ๋นงั้นเหรอ การอัปเดตจากเพื่อน เทพเจ้าแห่งความร่ำรวยเจ้ากงหมิง ใกล้จะถึงวันเกิดของท่านอาจารย์แล้ว ท่านเห็นสรรพสิ่งมามากมาย เราควรจะให้อะไรเป็นของขวัญท่านดีนะ น่าสนุกดีนี่ เป็นการต้มตุ๋นแบบใหม่งั้นหรือ พวกเทพให้ของขวัญกันด้วยหรือไง ลองให้ของมาจากโลกมนุษย์ดูไหม เป็นนักพรตท่านใดกัน ที่กำลังพูดคุยกับข้าอยู่ เป็นนักพรตท่านใดที่กำลังคุยกับข้า นักพรต ข้าสงสัยไอ้นี่คงจะอินบท ในเมื่อท่านนักพรตกรุณาออกความเห็นมาแล้ว เช่นนั้นแล้วท่านมีอะไรจะแนะนำหรือไม่ อันนี้เป็นยังไง ลำโพงที่พวกมนุษย์ป้าเอาไว้ใช้เต้นแอโรบิก เอาไว้ใช้เปิดเพลงได้ดังกระหึ่มเมื่อไหร่ก็ได้ที่นายต้องการ ลำโพงหายไปแล้ว อยู่ๆก็หายไปเนี่ยนะ ขอบคุณท่านมากที่แนะนำสิ่งนี้ ข้าไม่เคยติดค้างบุญคุณใคร ท่านมีสิ่งใดที่ต้องการหรือไม่ เชิญกล่าวมาได้เลย ของจริงเหรอวะเนี่ย ถ้างั้น ฉันอยากกลายเป็นคนรวย สบายมาก นี่มัน